กำลังใจท่วมท้น เบลล่าราณีโพสต์ภาพใหม่ล่าสุด หลังข่าวใหญ่ประกาศเลิกเวียร์ แฟนคลับและเพื่อนพ้องในวงการแห่ส่งกำลังใจให้นางเอกสาวคนดัง เบลล่าราณี หลังล่าสุดเจ้าตัวเดินหน้า move on ทุ่มเทให้กับการทำงาน ลงภาพแฟชั่นเซ็ตจากนิตยสารชื่อดัง หลังมรสุมข่าวเรื่องความรักร้าวกับหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์เริ่มผ่านพ้นไป ด้านแฟนคลับแห่คอมเมนต์ส่งพลังให้เต็มที่ อย่างคอมเมนต์ที่ว่าเป็นกำลังใจให้พี่เบลเสมอนะ เดือนธันวาคมนี้ขอให้พี่เบลมีแต่ความสุข ไม่มีฝนตกในใจ กินอิ่มนอนหลับ มีความสุขในทุกๆวันนะคะ รักและคอยเป็นกำลังใจให้อยู่ตรงนี้นะคะ เป็นกำลังใจให้พี่เบลเสมอและตลอดไป ทั้งคู่เป็นเหมือนกำลังใจ ไม่ว่าอนาคตจะเป็นยังไง เราจะรักทั้งคู่เสมอ รักเบลล่าคนเก่ง คนขยัน คนกตัญญู เวลาจะเยียวยาทุกอย่างนะคะ เราจะอยู่กับคุณเสมอ กำลังใจมีให้เสมอนะ เรียกว่าได้กำลังใจมาเต็มๆเลยทีเดียวค่ะ เบลล่าคง move on ก้าวไปข้างหน้าได้อย่างเข้มแข็งแน่นอน อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ บ๊ายบาย